รายงานผลการก่อสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ลำน้ำปี้ เทศบาลตำบลเชียงม่วน 1. ฝายแกนดินซีเมนต์ลำน้ำปี้ ท่าน้ำวัดหลวง กว้าง 21 เมตร สูง 1.5 เมตร สามารถบรรจุน้ำทั้งบนดินและใต้ดิน ไม่น้อยกว่า 39,000 ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ได้รับประโยชน์ พื้นที่ทางการเกษตร 56 ไร่ 10 ตารางวา จำนวนครัวเรือนในการอุปโภคบริโภคประมาณ 300 ครัวเรือน 2. ฝายแกนดินซีเมนต์ลำน้ำปี้ บ้านป่าซางคำ กว้าง 21 เมตร สูง 1.5 เมตร สามารถบรรจุน้ำทั้งบนดินและใต้ดิน ไม่น้อยกว่า 31,500 ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ได้รับประโยชน์ พื้นที่การเกษตร 101 ไร่ 2 งาน 72 ตารางวา จำนวนครัวเรือนในการอุปโภคบริโภคประมาณ 134 ครัวเรือน 3. ฝายแกนดินซีเมนต์ลำน้ำปี้ บ้านท่าม่าน กว้าง 21 เมตร สูง 1 เมตร สามารถบรรจุน้ำทั้งบนดินและใต้ดินไม่น้อยกว่า 21,000 ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ได้รับประโยชน์ พื้นที่การเกษตร 130 ไร่ 2 งาน จำนวนครัวเรือนในการอุปโภคบริโภคประมาณ 248 ครัวเรือน 4. ฝายแกนดินซีเมนต์ลำน้ำปี้ บ้านแพทย์ กว้าง 21 เมตร สูง 1.8 เมตร สามารถบรรจุน้ำทั้งบนดินและใต้ดิน ไม่น้อยกว่า 37,800 ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ได้รับประโยชน์ พื้นที่การเกษตร 160 ไร่ 8 ตารางวา จำนวนครัวเรือนในการอุปโภคบริโภคประมาณ 284 ครัวเรือน